สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อเข้ามาใหม่อีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ ดี วัน เอส อาร์ ขอบ สิบแปด นะคะ เก้าครึ่ง สิบครึ่งนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางโตโย สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบ ค่ะ เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ มือสองสภาพสวยนะคะ นี่พร้อมยางดอกหนาๆนะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ พร้อมใช้งานเลย ล้อแท้เลนโซ่นะคะ มือสองสภาพสวยๆนะคะ นี่ จะมีรอยเบียดมาหนึ่งวงนะคะ นี่จะมีรอยเบียดอยู่หนึ่งวงวงนี้นะคะ นี่ อ่า เป็นล้อแท้เลนโซ่มือสองนะคะ พร้อมยางสวยๆดอกหนาๆนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นี่ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ จะมีล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยนะคะ ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ จะเป็นยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ซูแม็ก สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยาง เอ ที นะคะ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่จะเป็นขอบ สิบห้า นะคะ นี่ยาง รีโอ นะคะ เอ ที ทู สามสิบเอ็ด คูณ สิบจุดห้า อาร์ สิบห้า นะคะ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ จะเป็น สอง สี่ ห้า เจ็ดสิบ สิบหก ก็มีนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง เหมือนกันนะคะ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันค่ะ มีหลายเบอร์ให้เลือกเลย จะเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ สอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด นะคะ เส้นละ สามพันสองร้อย บาทนะคะ นี่ จะเป็น สอง หก ห้า เจ็ด ห้า สิบหก นะคะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ เส้นละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ นี่ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ นี่เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ลายดอกไม้นะคะ นี่จัดโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ หยดน้ำห้ารูขอบสิบหกนะคะ มาใหม่สวยๆเลย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมยางมือสองนะคะ ดอกหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่นะคะ นี่ล้อใหม่ยางมือสองนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ จะเป็นล้อใส่คู่หน้านะคะ หกรูขอบสิบแปดนะคะ คู่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมยางนะคะ จะเป็นล้อใหม่ยางใหม่เก่งนะคะ จัดโปร หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่แวะมาเลือกดูได้เลยจ้า สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นี่ร้านสัญญาการยางค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ